มาถึงคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูกันเหลือเกินนะครับใครที่มีสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าของคุณทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับยี่ห้อ Ola s วัน Pro ซึ่งยูทูบเบอร์ชาวอินเดียนะครับที่ชื่อว่า Aki D HotPistonz เขาก็ได้ทำการทดสอบแบบบ้าคลั่งนะครับโดยขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ลงทะเลไปเลยครับ ไม่ใช่แค่ว่าลงแต่ครึ่งล้อหรือว่าล้อรถนะครับแต่ว่าลงไปทั้งคันแบบนี้เลยครับลงไปจนถึงขนาดที่ว่าน้ำทะเลนั้นท่วมมิดรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า เรียกว่าขี่ทดสอบสกูตเตอร์ไฟฟ้าจนน้ำทะเลมิดรถกันเลย อากิเขาก็เลยบอกว่ายังไม่พอใจไม่หนำใจนะฮะจากนั้นก็เลยนี่เลยครับปล่อยรถทิ้งลงในน้ำทะเลจมไปเลยแบบนี้นะครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะกับสกูตเตอร์ Ola s วัน Pro คันนี้ พอสมความปรารถนาของเขาแล้วนะครับเขาก็ได้ยกรถขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำยังไงครับขี่ขึ้นฝั่งไปเลยแบบนี้นะเหลือเชื่อเลยไหมฮะจมน้ำทะเลอยู่ขี่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังขี่ขึ้นฝั่งแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเขาได้ใช้โหมด hyper นะฮะในการขี่ขึ้นฝั่ง ดูสิครับรถวิ่งฉิวเป็นปกติเลยอะ หลายคนที่ดูแล้วรวมถึงตัวผมด้วยนะครับคิดว่ามันต้องพังแน่นอนครับรถอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าแบบนี้มาลงในน้ำทะเลเค็มๆแบบนี้ แตรรถก็ยังใช้ได้อยู่นะครับรวมถึงหน้าจอสัมผัสนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะใครคิดว่ามันเสียแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปียกนั่นคือนี่เลยครับใต้เบาะที่นั่งมันจะมีน้ำทะเลซึมเข้ามา และอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ดูเหลือเกินนะครับนั่นก็คือที่เสียบชาร์จไฟนะครับ มันกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไม่มีน้ำทะเลซึมเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะฮะมานี่นะครับที่ชาร์จเห็นไหมไม่เปียกน้ำทะเลเลยด้วยซ้ำ ถือว่าเป็นการทดสอบที่บ้ามากเลยนะฮะเพราะว่าน้ำทะเลที่เขาขี่ลงไปนั่นก็คือมหาสมุทรอาระเบียนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในช่วงของฤดูมรสุมพอดีเลยนะคลื่นมันก็จะใหญ่แล้วก็กระแทกมาแรงแบบนี้ และไม่น่าเชื่อว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้จะทำงานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันเป็นตัวนำไฟฟ้าซึ่งก็ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับแล้วก็น้ำทะเลอาจจะซึมเข้าไปได้สำหรับ Ola s วัน Pro คันนี้ซึมเข้าไปได้แค่เพียงที่นั่งใต้คนขับเท่านั้นเองนะที่เปียก Ola s วัน Pro คันนี้มียอดขายเมื่อเดือนที่แล้วนะครับขายได้ถึง สามหมื่นห้าพัน คันกันเลยทีเดียวนะฮะ และระยะทางในการทดสอบในการวิ่งนะครับคือวิ่งแบบไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับมีระยะทางวิ่งได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรถือว่าน่าใช้เลยนะคันนี้ ใครที่มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับอยากทดสอบแบบนี้ลงน้ำทะเลแบบนี้ก็เชิญกันได้เลยนะครับหรือว่าบริษัทนำเข้าสกูตเตอร์ไฟฟ้ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับอยากจะทดสอบติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมจะเป็นตัวแทนนะฮะเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าของคุณเนี่ยลงน้ำทะเลที่ประจวบให้ดูนะดูซิว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยมีความสามารถเหมือนกับ Ola s วัน Pro คันนี้หรือไม่